ที่คณะเกษตรนะคะมหาวิทยาลัยนครพนมเขาได้มีการออกมาชวนนะคะไปเที่ยวงานกันหน่อยนะคะก็คืองานเกษตรลุ่มน้ำโขงครั้งที่ ยี่สิบหก แล้วนะประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะเป็นการมุ่งพัฒนานะคะเกษตรกรภายใต้แนวคิด บี ซี จี เกษตรพื้นถิ่นสู่ความยั่งยืนค่ะ โดยที่คณะเกษตรนะคะคณะคณะเกษตรและเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยนครพนมค่ะเขาได้มีการร่วมกับหน่วยงานสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์หน่วยงานภาครัฐและเอกชนจัดงานเกษตรลุ่มน้ำโขงครั้งที่ ยี่สิบหก ค่ะประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งเขาได้มีการจัดมาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาค่ะยาวไปเลยนะคะจนถึงวันที่ สอง มีนาคมค่ะตรงนี้เขาจัดขึ้นที่คณะเกษตรและเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยนครพนมเขตพื้นที่ศรีโคตรบูรณ์นะคะตำบลขามเท่าอำเภอเมืองนครพนมงานนี้ค่ะเขาจัดภายใต้แนวคิด บี ซี จี เกษตรพื้นถิ่นสู่ความยั่งยืนเป็นการมุ่งพัฒนาเกษตรโดยยึดหลักแนวคิดของ บี ซี จี และเป็นการพัฒนาเศรษฐกิจแบบองค์รวม สาม มิติ ด้านเศรษฐกิจชีวภาพเศรษฐกิจหมุนเวียนและเศรษฐกิจสีเขียวเพื่อให้เกิดการพัฒนาประเทศในด้านสังคมเศรษฐกิจควบคู่ไปกับการรักษาสิ่งแวดล้อมอย่างเป็นรูปธรรมและบรรลุเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนค่ะ
ครับสำหรับการจัดงานเกษตรลุ่มน้ำโขงนะครับเป็นมหกรรมการบริการวิชาการแก่สังคม และก็การอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรม ที่ได้มีการดำเนินการติดต่อกันมาเป็นเวลายาวนานนะครับโดยครั้งแรกเนี่ยจัดขึ้นในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบหก ในชื่อว่างานวันสัตวบาลนะครับต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ได้เปลี่ยนชื่อนะครับเป็นงานวันเกษตรลุ่มน้ำโขงนับเป็นการจัดงานเกษตรลุ่มน้ำโขงครั้งที่หนึ่งของคณะเกษตรและเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยนครพนม
อืม
โดยได้มีการร่วมกับหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนดำเนินงานเพื่อเป็นการกระจายโอกาสนะครับในการบริการวิชาการ การบริการวิชาชีพ การอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรม และก็ภูมิปัญญาท้องถิ่นลุ่มน้ำโขง โดยได้มีการจัดกิจกรรมนะครับบริการวิชาการและก็วิชาชีพในรูปแบบของนิทรรศการภายใต้แนวคิด บี ซี จี เกษตรพื้นถิ่นสู่ความยั่งยืนโดยมีวัตถุประสงค์นะครับเพื่อเป็นการเผยแพร่และก็ถ่ายทอดความรู้ทางด้านเกษตรและก็เทคโนโลยี งานวิจัยและก็นวัตกรรมการเกษตร ให้แก่เกษตรกรและก็ประชาชนทั่วไปทั้งในพื้นที่ของจังหวัดนครพนมเองนะครับรวมไปถึงพื้นที่ของจังหวัดใกล้เคียง แล้วก็ในพื้นที่ของอนุภูมิภาคลุ่มน้ำโขงนะครับตลอดจนเผยแพร่ผลงานด้านพัฒนาการเกษตรของมหาวิทยาลัยนครพนม หน่วยงานภาครัฐภาคเอกชน ภายในจังหวัดนครพนมอีกด้วย แล้วก็ในพื้นที่ของอนุภูมิภาคลุ่มน้ำโขงนะครับที่สอดคล้องกับนโยบายของทางรัฐบาล เป็นการส่งเสริมกิจกรรมของนักศึกษา ให้มีโอกาสได้แสดงออกทางวิชาการ วิชาชีพ และก็ทักษะปฏิบัติ เพื่อให้เห็นความสำคัญของอาชีพทางเกษตรได้มากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ
ค่ะโดยภายในงานนะคะก็มีกิจกรรมนะคะไม่ว่าจะเป็นการจัดนิทรรศการวิชาการภายใต้แนวคิด บี ซี จี เกษตรพื้นถิ่นสู่ความยั่งยืนจากสาขาวิชาต่างๆ การประชุมวิชาการเกษตรลุ่มน้ำโขงครั้งที่สาม ในหัวข้อค่ะการยกระดับการผลิตสมุนไพรด้วยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีสมัยใหม่ภายใต้โมเดล บี ซี จี รวมถึงการฝึกอบรมเกษตรด้านต่างๆค่ะไม่ว่าจะเป็นการอบรม Smart Farmer การอบรมการผลิตไก่พื้นเมืองและไก่ลูกผสมพื้นเมืองซึ่งเป็นโอกาสเชิงธุรกิจนะคะแล้วก็มีการอบรมการจัดการศัตรูพืชเชิงนิเวศการตลาดดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและยั่งยืนการอบรมการจัดการศัตรูพืชนะคะในยาพาราการอบรมโครงการฟื้นฟูพัฒนาศักยภาพลูกค้าพักชำระหนี้ระยะที่สองมีการแข่งขันด้วยค่ะไม่ว่าจะเป็นการแข่งขันทักษะทางการเกษตรของนักเรียนนักศึกษาและงานและประชาชนทั่วไปสามารถเข้าไปร่วมได้เช่นเดียวกันรวมถึงงานคืนสู่เหย้าศิษย์เก่าเกษตรนครพนมในโอกาสครบรอบ ห้าสิบเอ็ด ปีมีการจำหน่ายผลิตภัณฑ์ต่างๆนะเหมือนในภาพตอนนี้เลยก็คือการจำหน่ายผลิตผลผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรและสินค้าเบ็ดเตล็ดทั่วไป ลักษณะง่ายๆคือตลาดชุมชนนะซึ่งเขาก็เปิดโอกาสให้บ้านชุมชนใกล้เคียงนะคะได้ออกร้านจำหน่ายสินค้าสินค้าทางการเกษตรสินค้าพื้นเมืองพันไม้นานาพันธุ์นะคะเครื่องจักรกลทางการเกษตรการแสดงดนตรีรวมถึงนันทนาการด้านศิลปะวัฒนธรรมที่บอกเลยว่าใครไปในงานนะคะรับรองสนุกแล้วก็เต็มอิ่มนะคะโดยก็มีบริการจากนักศึกษามหาวิทยาลัยนครพนมและภาคีเครือข่ายหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนั่นเองค่ะ
อืม อืมนะครับก็เป็นอีกหนึ่งงานที่โอ้โหกิจกรรมแน่น
อืม ใช
ครบ่มากๆนะครับเมื่อกี้ที่ฟังคุณวทีพูดมาคือแน่นจริงๆทั้งเป็นความรู้ที่เป็นทางวิชาการความรู้ทางด้านต่างๆมากมายรวมไปถึง
ค่ะ อืม
ความสนุกร่าเริงก็มีเหมือนกันนะครับโดยจะเป็นนักศึกษาของมหาวิทยาลัยนครพนม
ค่ะ อืม
มาสร้างผลงานสร้างความสนุกความร่าเริงความรื่นเริงให้กับภายในงานอีกด้วยนะครับโอ้โหใครสนใจก็ไปก็ได้นะครับ
ค่ะ
ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ถึงวันที่สองมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด